สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็ ก่อนอื่นขอสวัสดีปีใหม่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ขอให้มีความสุขความเจริญมากๆนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งนะครับผมอ่าวันนี้ก็พามาดูอะไร ใหม่ๆในวันปีใหม่นะครับอ่าพามาดูส้มโอนะครับแหมส้มโอของผมก็ ปลูกไว้แซมทุเรียนนะครับ ครับผม ไว้ในทั้งล็อกข้าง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 นะฮะ ข้างข้างทุเรียน เนี่ยครับกำลังออกลูกเลยฮะ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ เนี่ยลูกเล็กๆอย่างเงี้ยฮะเนี่ยฮะ ส้มโอลูกเล็กๆครับผม พันธุ์นี้ก็พันธุ์ทับทิมสยามนะครับนี่ ผมมาบอกเทคนิคการทำให้ส้มโอออกลูกออกดอกติดดีนะครับ นี่เทคนิคง่ายๆเลยครับ ต้นนี้ก็ได้ ผมปลูกประมาณสิบ สิบสี่ สิบห้าต้นนะครับ ผลผลิตได้เกือบพันลูกนะฮะ ต้นก็ไม่ใหญ่มากนะฮะต่อปีนะครับประมาณพันลูกต่อปี ปลูกไว้แซมทุเรียนไว้เฉยๆนะครับนี่ ต้นหนึ่งก็ตกตกห้าหกสิบลูกต่อปีนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ฮะอันนี้เป็นลูกเล็กๆของมันแล้วก็ดอกฮะดอกส้มโอเป็นลักษณะนี้ครับ ใครยังไม่เคยเห็น นี่ครับ เทคนิคง่ายๆเลยครับ อันนี้พันธุ์ทับทิมสยามนะฮะ ที่เนื้อมันแดงๆนะครับ ปลูกไว้หลายพันครับผม เนี่ยครับสำหรับ เทคนิคของมันนะครับง่ายๆเลยครับนะก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะคว้านกิ่งนะฮะ คือตัดน้ำเลี้ยงมันนะครับตอนนี้ผมไม่มีอุปกรณ์ครับผมผมก็เลยใช้ตัดไกรนะครับ คว้านไปเลยครับเนี่ยกรีดกิ่งนะเนี่ย นะครับ คว้านให้รอบนะฮะ เหมือนตัดน้ำเลี้ยงมันนะครับ คว้านแบบบางคนใช้มีดก็ได้ครับเพื่อนผมมีตัดตัดไกรครับผม เนี่ยคว้านให้รอบเลยครับแบบ ให้รอบตัวกิ่งนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยฮะคว้านคว้านมาเลยครับ ใน YouTube ช่องอื่นเขาใช้ไอ้กลมๆครับเขาผลิตเองครับคว้านแบบคว้านง่ายๆเลยครับ ไอ้กลมๆแบบที่กรีดกรีดเค้กหรืออะไรสักอย่างนะฮะ นะตัดคว้านให้รอบกิ่งครับผม ผมใช้มือเดียวถ่าย <laughs> ลำบากหน่อยฮะเนี่ยครับ คือเหมือนตัดน้ำเลี้ยงครับบางคนเขาที่ที่บอกบางคนเขาใช้ มีดฟันต้นมานะฮะแต่นี่ผม ตัดน้ำเลี้ยงรอบกิ่งนะฮะอย่าอย่าอย่าคว้านลึกนะฮะเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะกิ่งเวลาออกลูกดกๆแล้วมันจะหักเลย <laughs> ถ้าควันเยอะ ตัดเข้าเนื้อไปแต่ว่าเนี่ยฮะแค่เปลือกมันนะ ควันแค่เปลือกมันเฉยๆเนี่ย รอยอย่างเงี้ยฮะเนี่ยฮะ อย่ารอย ควันเฉยๆนะครับ เนี่ยครับ แค่ฟันมันเฉยๆเนื้อบางๆมันออกนะอย่างเงี้ยเนี่ยครับ ฟันตัวเนื้อมัน เนี่ยครับ เอาแค่เปลือกนอกของมันออกนะฮะ เนี่ย นี่ผมก็มาดูนะรอยผมควันนะ ควันเก่าไว้เนี่ย เนี่ยเอาครับเอาเปลือกนอกออกเนี่ยเนี่ยแล้ว ต้นนี้ยังเล็กอยู่เลยฮะห่อลูกแล้ว ต้นไม่ใหญ่มากเลยฮะมีลูกแล้วฮะ กิ่งนิดเดียวเองครับ แล้วปุ๋ยทางดินก็ใส่ แปดยี่สี่ยี่สี่หรือ สิบห้าห้ายี่สิบครับแต่ผมใส่สิบห้าห้ายี่สิบครับ เนี่ยทางดิน อีกเคล็ดลับหนึ่งก็คือ ขี้งัวครับใส่ไปเลยฮะ ต้นละกระสอบ ทั้งอินทรีย์ทั้งเคมีครับรับรอง ได้ลูกแน่ครับ คนไหนที่รู้แล้วก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับมา ผมลองแล้ว ผมลองแล้วดีครับเอามาบอกต่อกัน work ครับ ฟันเนี่ยรอยฟัน อันนี้ผมฟันลึกเกินไปครับ <laughs> จริงมันจะหักเลย ตอนแรกเอามาทดลองครับ เนี่ย เอาแค่เปลือกนอกมันนะฮะโอ้โห work มากนะครับ แค่ต้นเล็กๆต้นนี้ก็ได้เป็นยี่สิบสามสิบลูกแล้วครับ จนกิ่งมันหักเนี่ย เนี่ย ฟันลึกเกินไปกิ่งหักเลย ดกจัด นะครับวันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับมาบอกเทคนิคการทำให้ส้มโอดกนะฮะ ฟันเปลือกนอกนะฮะ ตัดท่อน้ำเลี้ยงมันครับแล้วทำให้ส้มโอเครียดเครียดแล้วมันก็ออกลูกครับ อย่าลืมใส่ปุ๋ยทางดินด้วยนะครับ ปุ๋ยทางดินก็จำเป็นฮะ ดันให้มันออกอีกทีหนึ่ง แปดยี่สี่ยี่สี่หรือสิบห้าห้ายี่สิบหรือยี่ห้าครับผม ขี้งัวอีกกระสอบครับสูตรนี้ได้ผลแน่ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับขอบคุณครับ